الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ขอชุกรต่อ อัลลอฮ์ เป็นอย่างมากที่พระองค์ทรงโปรด ให้ เนียมัตประทานเนียมัตให้กับเราอย่างมากมายนะครับและให้เรานั้นได้มีโอกาส ที่จะได้มาได้มาทำการนมาซในบ้านของพระองค์อันทรงเกียรติ ขอพระองค์ทรงโปรดรับการ ทำอิบาดะห์ของเราทุกคนนะครับและก็ขอพระองค์ทรงโปรดฮิดายะห์ และเพิ่มพูนความเข้มแข็งความอีมานที่เข้มแข็งให้กับพี่น้องที่ ยังไม่ได้ทำการปฏิบัติตามสุนนะห์อย่างเคร่งครัดนะครับ สิ่งที่อยากจะนำมาเตือนตัวผมเองและพี่น้องในวันนี้ก็คือว่า สิ่งที่ทางมัสยิดนี้ได้ทำการ นะซีฮัตและก็ส่งข้อมูลไปตาม สื่อออนไลน์นั้นนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับที่ เท่ากับว่าเราได้นำเอาหลักการอิสลามนะครับอัลฮักนะครับสัจธรรม มาส่งมอบให้กับพี่น้องถึงบ้านนะครับในขณะที่ ชัยฏอนนั้นก็ทำงานของมันนะครับในการที่จะ ใช้สื่อออนไลน์ในการที่จะ มอมเมานะครับในการที่จะ ยั่วยุแล้วก็มอมเมาพี่น้องมุสลิม นะครับในการที่จะ ให้ให้ เสียเวลากับสิ่งที่ไร้สาระ และไม่ก่อประโยชน์อะไรให้กับ ไม่ได้เพิ่มพูนอีมานให้กับเขานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่จะเป็น หลักฐานนะครับ มัดตัวเรานะครับในวันเกียรมะห์นะครับว่า ความเจริญก้าวหน้าที่มนุษย์ได้รับจาก สิ่งที่อัลเลาะห์ประทานสติปัญญาให้นั้น เราได้ใช้มันไปเพื่ออะไรนะครับ เเราสามารถที่จะใช้สื่อออนไลน์เหล่านี้เพื่อที่จะทำให้เรามีความอีมานเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และก็ยืนหยัดอยู่ในหลักการของอัลเลาะห์ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ไปในแนวทางนี้ แน่นอนว่าชัยฏอนก็จะฉวยโอกาสนี้ในการที่จะมอมเมาเราแล้วก็ในการที่จะยั่วยุเราให้เรานั้นสูญเสียเวลาแล้วก็ทำลายอีมานของเรานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเป็นหลักฐานทั้งนั้นเลยนะครับเป็นหลักฐานที่จะยืนยันที่จะฟ้องเราหรือว่าจะยืนยันให้กับเรา เพราะนั้นก็ เอ่อเอ่อหวังว่า เราจะต้องใช้สติปัญญาคิดนะครับแล้วก็ใช้ สติปัญญาคิดและ ต้องใช้จิตใจในการซักฟอกด้วยนะครับว่า พยายามที่จะทำไงให้เรานั้นมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็ ซักฟอกจิตใจของเราเพื่อที่จะได้ นำเอา สัจธรรมหรือความรู้ที่เรามีอยู่นั้นมาปฏิบัติให้ได้นะครับเพราะว่า ลำพังสติปัญญานั้นไม่สามารถที่จะ ทำให้เรานั้นยืนหยัดอยู่ในหลักการได้ยกเว้นแต่ เรื่องของจิตใจที่จะต้องซักฟอกนะครับวะยุซักกีฮิมอัลลอฮ์นั้นประทานท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาเพื่อที่จะมา อ่านอัลกุรอานมาสอนอัลกุรอานกับเราแล้วก็มาสอนฮิกมัตก็คือว่าเรื่องของ หะดีษต่างๆหรือว่าสุนนะห์ต่างๆแล้วก็มาซักฟอกเราด้วยนะครับเพราะนั้น มีความรู้อย่างเดียวไม่พอจะต้องซักฟอกจิตใจด้วยด้วยด้วยการทำอิบาดะห์อย่างต่อเนื่องด้วยการ ทำอิบาดะห์ที่เป็นฟัรดูแล้วก็สุนนะห์ต่างๆแล้วก็รำลึกถึงพระองค์อัลลอฮ์ให้มากๆนะครับเพราะนั้น สิ่งที่สื่อออนไลน์นั้นนะครับ วิวัฒนาการนั้น ได้ได้อัลลอฮ์ให้ให้เห็นนะครับ ซึ่งอัลลอฮ์นั้นได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานอายะห์หนึ่งว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ซะนุรีฮิมอายาตินาฟิลอาฟากิวะฟีอันฟุซิฮิม ฮัตตายะตะบัยยะนะละฮัตตายะตะบัยนะยะตะบัยยะนะละฮุมอันนะฮุลฮักกุ เราจะคืออัลลอฮ์นั้นจะได้ให้มนุษย์นั้นเห็น สัญญาณของเราสัญญาณแห่งความยิ่งใหญ่ของเราก็คืออัลลอฮ์นะครับ ในอะไรในจักรวาลที่ห่างไกลโพ้นนะครับอาฟากนะครับในจักรวาลที่ห่างไกลโพ้นหมายถึงว่าไกลมากนะครับ วะฟีอัมฟุซิกุมวะฟีอัมฟุซิฮิมและในร่างกายในโครงสร้างของมนุษย์ด้วย เพื่ออะไรจะให้เห็นเพื่ออะไรจะให้เห็นสัญญาณเหล่านี้เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าจะได้เป็นสิ่งที่ชัดเจนว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นสัจธรรมเป็นผู้ที่เป็นสัจจริง เป็นสัจธรรมที่ว่าอัลลอฮ์มีจริงแล้วก็อัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และวันหนึ่งทั้งหมดเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์เพื่อ เอ่อคิดบัญชีนะครับเพราะนั้นตอนนี้มีสื่อออนไลน์นะครับออกมา ล่าสุดนี้นะครับ บอกว่ามนุษย์นั้นได้ค้นพบ เครื่องไม้เครื่องมือกล้องนะครับชนิดพิเศษที่ว่าไม่เคยมีมาก่อน สามารถที่จะส่อง แล้วก็ถ่ายรูปของจักรวาลเนี่ยดวงดาวต่างๆที่ห่างไกลเป็นร้อยปีแสนล้านปีแสงนะครับ เป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากนะครับ ที่มนุษย์นั้น รู้สึกว่า ความก้าวหน้านั้นทำให้มนุษย์นั้น ภาคภูมิใจนะครับในความก้าวหน้าของพวกเขาที่เขาสามารถที่จะค้นพบสิ่งต่างๆที่ไม่ไม่เคยค้นพบมาก่อนได้ในในอดีต แต่ สำหรับมุสลิมแล้วนะครับอัลลอฮ์บอกแบบกับเราแล้วว่าจะให้เห็นจะให้เห็นสัญญาณ ซึ่งบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ในชั้นฟ้าอุฟุกนะครับอาฟากหมายถึงว่าในอาณาจักรที่ไกลโพ้นในจักรวาลเนี่ยนะครับ และในร่างกายของเราด้วยว่ามีเซลล์ต่างๆมีโครโมโซมมีอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะครับ แต่ว่าเช่นเดียวกัน นะครับอัลลอฮ์บอกกับเราในอัลกุรอานอีกอายะห์หนึ่งว่า วะนุนัซซิลุมินัลกุรอานิมาฮุวะชิฟาอุวะเราะห์มะตุลลิลมุอ์มินีนวะลายะซีดุลฎอลิมีนอิลลาคอซารอ และแน่นอนเรานั้น ได้ประทาน อัลกุรอานลงมา ซึ่งในอัลกุรอานนั้นมี เป็นยาที่จะรักษา จิตใจแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะ แล้วก็เป็นความเมตตาสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย นะครับเพราะฉะนั้นในอัลกุรอานเนี่ย เป็นความเมตตาถ้าเผื่อว่าเรานั้นได้ศึกษาและเอามาปฏิบัติในชีวิตประจำวันมันจะเป็นเกิดเป็นความเมตตาสำหรับเราที่อัลลอฮ์จะทรงสงสารเรานะครับ วะลายะซีดุลฎอลิมีนอิลลาคอซารอแล้วก็ ไม่ได้มีอะไรที่จะเพิ่มพูนสำหรับผู้ที่อธรรมนะครับผู้ที่อธรรมเนี่ย อัลกุรอานเนี่ยไม่ได้เพิ่มพูนอะไรให้กับเขาเลยยกเว้นคอซารอ ความขาดทุนนะครับความขาดทุนเพราะฉะนั้น วิชาการต่างๆเหล่านี้นะครับ ที่ได้ค้นพบเนี่ย ทำให้รู้ว่า จักรวาลเนี่ยมันไกลเป็นร้อยล้านปีแสงอะไรเนี่ยนะครับ แต่เมื่อเรารู้ถึงความยิ่งใหญ่ของเราแล้วเนี่ยมันเพิ่มพูนอะไรให้กับเราบ้างไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอัลกุรอานบอกว่า และจะไม่เพิ่มพูนให้กับบรรดาผู้ที่อาธรรมยกเว้นความขาดทุน ไม่ได้ทำให้เขาเมื่อเมื่อเขารู้ถึงความยิ่งใหญ่ของจักรวาลนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สร้าง แล้วเขาก็ไม่ยอมรับว่าใครเป็นผู้สร้าง แล้วก็ยังคงปฏิเสธอยู่ล่ำไปนะครับและสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาในความความ วิวัฒนาการหรือว่าความรู้วิชาการต่างๆใหม่ๆเนี่ย ไม่ได้เพิ่มอะไรให้กับเขายกเว้นความขาดทุนนะครับเพราะนั้นนี่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเราลองมาดูนะครับในอัลกุรอานอีกอายะหนึ่งนะครับในซูเราะห์ อาลิฟลามีมอัสซัจดะห์นะครับซึ่งอัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ในอายะหนึ่งว่า ยุดับบิรุลอัมรมินัสสมาอิอิลัลอัรฎิ ซุมมะยะอรุจุอิลัยฮิฟีเยามินกานะมิกดารุฮูอัลฟะซะนะติมมิมมาตะอุดดูน อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรง กำหนดกฎเกณฑ์ของ ของมนุษย์เนี่ยนะครับของธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยยูดับบิรุลอัมรอ บริหารกิจการน่ะนะครับจากฟากฟ้า พระองค์ทรงบริหารกิจการที่อัลลอฮ์ทรงสร้างมนุษย์แล้วสร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาเนี่ยนะครับและพระองค์ทรงบริหาร จากฟากฟ้านะครับยูดับบิรุลอัมรอมินัสสมาจากฟากฟ้า ยูดับบิรุลอัมรอมินัสสมาอิลัลอาร์ดิมาสู่แผ่นดิน หลังจากนั้น พระองค์ได้ทรงขึ้นไปนะครับซุมมะยะรุจูอิลัยฮิ ขึ้นไปสู่ท้องฟ้าเนี่ย ซุมมะยะรุจูอิลัยฮิฟีเยามินกานในวันซึ่งพระองค์ทรงขึ้นไปนะครับด้วยด้วยวิธีการของพระองค์เนี่ยขึ้นไปเนี่ยในชั้นฟ้าเนี่ยครับในวันซึ่งพวกเจ้าทั้งหลายนั้นนะคิดเป็นเวลาได้ พันปี นะครับยะรุจูอิลัยฮิฟีเยามินกานะมิกดารุฮูวันซึ่ง ปริมาณของมันนั้นน่ะความยาวของมันนั้นน่ะเท่ากับพันปีที่ท่านทั้งหลายที่สู่เจ้าทั้งหลายคิด แสดงว่าการที่พระองค์ทรงขึ้นไปสู่ชั้นฟ้าเนี่ย ในวันซึ่งเป็นเท่ากับพันปีเนี่ยนะครับมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนี่อัลลอฮ์บอกในกับเราในอัลกุรอานแล้วก็ วิวัฒนาการเนี่ยนะครับเพิ่งจะมาพบว่า จักรวาลเนี่ยที่กาแล็กซี่เนี่ยที่ไกลไปเนี่ยเป็นร้อยร้อยพันปีแสงหรือว่าล้านปีแสงเนี่ย มันเป็นความรู้ที่ยังดิบอยู่นะครับยังไม่ชัดเจน แต่อัลลอฮ์บอกไว้ว่าขึ้นไปเนี่ยในวันหนึ่งซึ่งเป็นเวลาถึงพันปีที่เราคิดกันเนี่ย อัลลอฮ์บอกกับเราตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีมาแล้วนะครับแต่ว่าความรู้เหล่านี้ ทำให้เรายิ่งในเมื่ออัลกุรอานบอกกับเราอย่างนี้แล้วแล้ววิชาการเนี่ยก็ได้มายืนยันว่าในจักรวาลเนี่ยมันกว้างใหญ่ไพศาลมาก และทำให้เรายิ่งเพิ่มพูนอีมานบ้างไหม ความรู้เหล่านี้นั้นทำให้เราได้เพิ่มพูนอีมานและมั่นใจในอัลลอฮ์ แล้วก็ทำผลักดันให้เรานั้นเกรงกลัวอัลลอฮ์และปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และหลีกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสั่งห้าม มากน้อยเพียงใด นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องตรวจสอบตัวเราเองนะครับว่าความรู้ต่างๆเหล่านี้นั้นมันผลักดันให้เรานั้น มีความอีมานมากขึ้นไหมและมันจะช่วยให้เรารอดพ้นในวันกิยามะฮ์ไหมแล้วก็แล้วก็ความรู้เหล่านี้จะทำให้เรานั้นได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮ์หรือไม่ นะครับอัลลอฮ์นั้นได้กล่าวไว้ในทรงได้กล่าวไว้ในอีกอายะห์หนึ่งนะครับซึ่งมีความหมายคล้ายคลึงกันนี้นะครับ อัลลอฮ์ทรงตรัสว่า วะมากอดารุลลอฮะฮักกะกอดริฮิ วัลอัรดุญะมีอันกับดะตุฮูยะมัลกิยามะฮ์วัสสมาวาตุมัตวียาตุมบิยามีนินะครับ ซึ่งอัลลอฮ์ตรัสว่า มนุษย์นั้นไม่ได้ ให้ความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์นั้นตามที่พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ วะมากอดารุลลอฮะฮักกะกัดริฮิ มนุษย์เนี่ยไม่รู้จักอัลลอฮ์แล้วก็ไม่ได้ให้ความยิ่งใหญ่ไม่ได้เทิดทูนไม่ได้ให้ความยิ่งใหญ่กับอัลลอฮ์นั้น ตามที่พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ซึ่งความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกไว้ว่าไง วัลอัรดุญะมีอันกับดะตุฮูยะมัลกิยามะห์ ในวันกิยามะฮ์นั้นอัลลอฮ์ แผ่นดินทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะอยู่ในอุ้งมือของอัลลอฮ์ แล้วก็ ชั้นฟ้าทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่ชั้นฟ้าในโลกดุนยาอย่างเดียวชั้นฟ้าทั้งหมดจักรวาลทั้งหมดเนี่ย วัสสมาวาตุมัตวียาตุนบิยามีนี จะถูก ม้วนนะครับด้วยมือข้างขวาของพระหัตถ์ข้างขวาของพระองค์นะครับเพราะนั้น แสดงว่าอัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่มากพี่น้อง แต่ว่าสิ่งที่เรารู้นั้น ทำให้เรานั้นยิ่งเกรงกลัวอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นหรือไม่ เพราะนั้นเอ่อ อยากจะเตือนตัวผมเองและพี่น้องนะครับว่า ขอให้เราเตาบะห์ตัวนะครับขอให้เรานั้นกลับตัวกลับใจแล้วก็ขอให้เรานั้นเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่เราพลาดพลั้งไป แล้วก็ ขอให้เรานั้นได้ภาคภูมิใจ ในฮิดายะห์ที่อัลเลาะห์ประทานฮิดายะห์นำทางเราและอัลอิสลามอันทรงเกียรติอิสลามอันยิ่งใหญ่เนี่ยขอให้เราภาคภูมิใจนะครับ และปฏิบัติ ตามอิสลามอย่างเคร่งครัดพยายามฝึกฝนตัวเองให้เรานั้นปฏิบัติตามอิสลามปฏิบัติตามคำสั่งของเราอย่างเคร่งครัด เพราะว่าอิสลามนั้นคือธรรมชาติที่ที่ทำให้เรานั้นมีความสุขนะครับเป็นธรรมชาติอิสลามคือธรรมชาติแนวทางในการดำเนินชีวิตที่จะเป็นธรรมชาติที่จะทำให้เรานั้นพบกับความสุขนะครับ ถ้าเราดูคนกาเฟรนะครับคนที่เขาไม่ได้รับทางนำนั้น เราจะเห็นว่าชีวิตของพวกเขานั้นว่างเปล่ามากนะครับ เขาไม่มีอะไรในหัวใจยกเว้นการกินการดื่มการใช้สินค้าการใช้ หมกมุ่นอยู่กับเรื่องดุนยานั้นไปวันๆนะครับชีวิตของเขานั้นว่างเปล่ามากในจิตใจนั้นไม่มีอะไรเลยยกเว้นสิ่งที่เป็นผิวเผินที่อัลลอฮ์ก็บอกไว้แล้วว่าโลกดุนยานี้วะมัลฮายาตุดดุนยาอิลลาละอิบุนวะละฮวุน ในโลกดุนยานี้ไม่มีไม่ไม่ใช่อะไรเลยไม่มีไม่มีแก่นสารอะไรมากนะครับยกเว้นอะไรละอิบุนการละเล่นและบันเทิง การละเล่นและบันเทิงบันเทิงเนี่ยนะครับพี่น้องลองมองไปในชีวิตประจำวันของมนุษย์นั้นมัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับแล้วก็วัต วะซีนะตุนและความสวยงาม แล้วก็การ การที่เรานั้นมาโอ้อวดกันนะครับวะตะฟาคุรุมบัยนะกุมวะตะกาซุรุมฟิลอัมวาลิวัลเอาลาดแล้วก็การเก็บทรัพย์สมบัติทำธุรกิจหรือทำอะไรก็ตามแต่เพื่อที่จะให้ได้ทรัพย์ได้มีทรัพย์สมบัติเพิ่มมากขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็น เป็นฮิดายะห์เป็นสัจธรรมที่ชัดเจนที่เราสามารถที่จะใช้มองมองโลกดุนยานี้ได้เลยอัลลอฮ์บอกกับเราในทุกสิ่งทุกอย่างและวันหนึ่ง เมื่อเราได้ใช้ชีวิตไปแล้ว เราก็จะพบกับ อาญัล ว่าความตายของเราที่มาถึง หลังจากนั้นเวลาที่ผ่านไปที่ในดุนยาเนี่ยไม่มีอะไรเลยเป็นเวลาสั้นๆที่เป็นเวลาที่มีค่ามากที่เราจะต้องขวนขวายด้วยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่าอิกตานิม คอมซันกับละคอมซินจงเร่งรีบทำความดีให้มากๆเหมือนกับความดีที่เรานั้นได้โดยที่ไม่ต้อง สู้รบหรือว่ากรณีมาเนี่ยหมายถึงว่าการที่ว่าได้ทรัพย์เฉลยศึกมาโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องสู้รบไม่ต้องอะไรเพราะฉะนั้น ความดีนั้นมีมากมายให้เรารีบฉวยเอาไว้เพราะว่าเวลามันจำกัด และสิ่งที่เราจะพบหลังความตายนั้นรออยู่ในกูโบร์นะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราคิดในสิ่งที่เร้นลับที่รอเราอยู่นะครับไม่ใช่ว่ามองแต่ของที่มองเห็นแต่ว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงให้เราทุกอย่างแต่เราไม่นึกถึงพระองค์นะครับเรานึกถึงดุนยานึกถึงนู่นนึกถึงนี่โดยที่เราไม่ได้นึกถึงว่าเมื่อเราตายแล้วเราจะพบกับอะไร ซึ่งเป็นเวลาที่ยาวนานนะครับนี่คือความฉลาด นี่คือนี่คือวิชาการที่จะต้อง ช่วยเหลือเราให้รอดพ้นให้เราได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮ์นะครับวิชาการทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหลายแหละที่เป็นฟิตนะห์ต่างๆเหล่านี้นะครับจะต้องมารับใช้เราให้เรานั้นได้รับกับความพึงพอใจของอัลลอฮ์ถ้ามาดมันวิชาการเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เรานั้นได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮ์และไม่ทำให้เรารอดพ้นในวันกิยามะฮ์วิชาการเหล่านี้คือสิ่งที่ไร้สาระทั้งสิ้นมันเป็นฟิตนะห์อย่างหนึ่งนะครับขอพระองค์ทรงโปรดฮิดายะห์เรานะครับให้เรานั้นได้รับทางนำจากอัลลอฮ์อย่างต่อเนื่องและให้เรานั้นมีความ มั่นคงในอีมานและมีความเอ่อเอ่อเทิดทูนอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่และขอให้ความความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์นั้นทำให้เราเกรงกลัวต่อพระองค์และพร้อมที่จะปฏิบัติตามหลักการของอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาอะกูลกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม